สวัสดีครับ ต่อไปนี้จะเป็นการอ่าน หลักการปฏิบัติธรรมในตอนต่อจากครั้งที่แล้ว ขอเชิญฟังได้นะครับ หลวงพ่อเรียนกรรมฐานมาจากครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่สายวัดป่าหลายต่อหลายองค์ ตั้งแต่หลวงปู่ดูล หลวงปู่เทศ หลวงปู่สิม ท่านพระอาจารย์พระมหาบัว หลวงพ่อพุธ ท่านอาจารย์บุญจันทร์ และหลวงปู่สุวัตเป็นต้น ครูบาอาจารย์แต่ก่อนท่านเข้มงวดกวดขันในเรื่องการเจริญสติมาก มาถึงพระป่าชั้นหลังๆ รุ่นเหลนหลวงปู่มั่น นี่กลับไปติดสมาธิกันเยอะ ไม่เฉพาะสายเดียวหรอก แม้แต่พวกเราที่ฝึกพองยุบเกือบทั้งหมด ก็ติดสมาธิ ติดการเพ่ง เพราะเราคิดว่าสติคือการกำหนด ตรงนี้แหละที่พลาดกัน สติแปลว่าความระลึกได้ สติไม่ได้แปลว่ากำหนด กำหนดนี้มันเจือด้วยโลภะเจตนา มีโลภะแทรก ฉะนั้นในคัมภีร์อรรถกถาของเราจึงสอนว่า สติอันกำหนดรูปนามเป็นอารมณ์ เป็นทุกข์ ตัณหาอยู่เบื้องหลังการเอาสติไปกำหนดรูปนามคือตัวสมุทัย คือพวกเราพออยากปฏิบัติปุ๊บกำหนดปั๊บ ความทุกข์เกิดทันทีเลย มีกิเลสคืออยากปฏิบัติ ลงมือกำหนดคือการกระทำกรรม เกิดวิบากคือมีผลเป็นทุกข์ แต่ถ้ากำหนดเก่งๆนะ พอมีกิเลสก็ลงมือกระทำกรรมไป เสร็จแล้วทำได้พอดิบพอดี จิตใจมีความสุขขึ้นมาอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน อกุศลเป็นปัจจัยของกุศลก็ได้ อกุศลเป็นปัจจัยของอกุศลก็ได้ กุศลเป็นปัจจัยของอกุศลก็ได้ อย่างเช่นว่าเราเห็นลูกเราออกไปวิ่งอยู่ข้างถนน หรือไปเล่นน้ำฝนอะไรอย่างนี้ เรามีกรุณากลัวว่าจะบาดเจ็บ กลัวจะเจ็บป่วย กลัวรถจะชน กลัวจะเป็นหวัด เรามีกรุณาเรียกให้เข้าบ้าน พอเรียกให้เข้าบ้านแล้วไม่ยอมเข้า เราโมโห อาจจะจับเด็กมาตีก่อน เด็กยังไม่ทันจะป่วยเพราะเป็นหวัดเลย แต่เจ็บเพราะถูกตีแล้ว นี่กุศลพลิกเป็นอกุศลไปเรียบร้อยแล้ว หรือแต่ก่อนมีพระอยู่องค์หนึ่ง มีชื่อเสียงท่านเจริญเมตตามากเลย พอเมตตาล้ำหน้ากว่าสติ สติตามไม่ทัน จิตพลิกเป็นราคะ เพราะฉะนั้นเมตตาพลาดนิดเดียวจะพลิกเป็นราคะ ส่วนกรุณาพลาดนิดเดียวจะพลิกเป็นโทสะ ต้องระมัดระวังนะ กุศลพลิกเป็นอกุศลก็ได้ อกุศลพลิกเป็นกุศลก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น เราใจลอยไป เกิดสติระลึกขึ้นได้ว่าใจลอย นี่พลิกเป็นกุศลแล้ว กุศลพลิกเป็นอกุศลก็ได้ ถ้าในขั้นละเอียดนะ เช่น พอเรารู้สึกตัวขึ้นมาปั๊บ เช่น เราใจลอยอยู่ ใจลอยมา1 ชั่วโมง นี่เป็นอกุศลนะ เกิดระลึกขึ้นได้ในขณะจิตเดียวนั่นแหละว่า อ้าว เผลอไป ขณะนั้นเป็นกุศลเรียบร้อยแล้ว ถัดจากนั้นเกิดอกุศลตัวใหม่ เช่น โถ ไม่น่าใจลอยไปเลย นี่ฟุ้งซ่านแล้ว ลำพึงลำพัน ด่าตัวเองเหยงๆ อกุศลนะ ฟุ้งซ่านแล้ว หรืออีกพวกหนึ่งห่วงอนาคต นี่อกุศลเหมือนกัน ใจลอยไปเป็นอกุศล รู้สึกว่าใจลอยเป็นกุศล ก็คิดว่า โอ๊ย ทำยังไงจะไม่ใจลอยอีก และกำหนดใหญ่เลย โลภะแทรกแล้ว อกุศลแทรกแล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ได้เรียนเพื่อจะไม่ให้ใจลอย ฟังตรงนี้ให้ดีนะ เราไม่ได้เรียนเพื่อจะไม่ให้ใจลอย แต่ที่เราต้องหัดรู้สึกตัว ก็เพื่อจะได้รู้จักว่าใจลอยเป็นอย่างไร แล้ววันหนึ่งจะเห็นว่าใจลอยก็ไม่เที่ยง รู้สึกตัวก็ไม่เที่ยง ไม่ได้ฝึกเอาความรู้สึกตัวนะ ไม่ได้ฝึกเพื่อจะเอาอะไรสักอย่างเดียว แต่เดิมเราใจลอยทั้งวัน คนในโลกนี้หลงทั้งวัน หลงตั้งแต่เกิดจนตาย ตายแล้วก็หลงต่อไป เพราะฉะนั้นในโลกนี้จะไม่มีคนที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังหลงอยู่ เพราะอะไร เพราะหลงตลอดเวลา ยกตัวอย่าง สมมุติทุกคนในห้องนี้รวมทั้งหลวงพ่อด้วย เป็นคนชั่ว รับรองในห้องนี้จะไม่มีคนชั่ว นึกออกไหม เพราะมันชั่วเท่ากัน มันก็เลยดีเท่ากันหมดเลย เกิดเบอร์ 72 ขึ้นมาคนเดียว หลวงพ่อกลายเป็นพระชั่วขึ้นมาแล้ว นี่มันจะเกิดการเห็นสภาวะที่แตกต่างขึ้นมา เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปจิตของเราหลงตลอดเวลา หลงตั้งแต่ตื่นจนหลับ ตั้งแต่เกิดจนตาย หลงตลอด แต่ไม่เคยรู้ว่าตัวเองหลงอยู่ ในโลกนี้คนหลงทั้งโลกนะ กล้าพูดได้อย่างนี้ คนที่รู้ตัวได้นี้นับตัวได้เลย มีไม่เท่าไหร่หรอก นอกนั้นหลงอยู่ทั้งหมดแต่ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราต้องมาฟังธรรมะไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งจิตของเราตื่นขึ้นมา เรารู้สึกตัวแวบ เราจะรู้เลยที่ผ่านมาตลอดนี้หลงตลอดเลย พอรู้สึกตัวได้แวบเดียวรู้เลยที่ผ่านมานี้หลง เหมือนกับมีคนดีขึ้นมาคนหนึ่งรู้เลยที่ผ่านมานี้ชั่วตลอดเลย แบบเดียวกันเสร็จแล้วเราจะเรียนธรรมะต่อไปอีก เราก็จะเห็น ความหลงนี่ห้ามมันก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวก็รู้สึกตัวเดี๋ยวก็หลงเดี๋ยวก็รู้สึกตัวเดี๋ยวก็หลง นี่ดูซ้ำๆไปปัญญาจะเกิดว่าจิตจะหลงก็ห้ามไม่ได้จิตจะรู้สึกตัวก็สั่งให้รู้สึกไม่ได้ กำหนดก็ไม่ได้นะกำหนดก็ไม่ทำให้รู้สึกตัวมีแต่ยิ่งหลงหนักเข้าไปอีก ดังนั้นถ้าสติเกิดจำสภาวะได้เช่น จำได้ว่าหลงเป็นอย่างไรสติจะเกิดนี่สติเกิดเพราะมีเหตุให้เกิด ไม่ใช่เพราะเราสั่งหรือบังคับให้เกิด แต่พอสติเกิดแล้วอยู่ได้ชั่วขณะก็ดับ ไม่ใช่ว่ากุศลเกิดแล้วไม่ดับเราเห็นเลยเผลอก็ห้ามไม่ได้ไล่มันก็ไม่ไปความรู้สึกตัวสั่งให้เกิดก็ไม่ได้เกิดแล้วก็รักษาไว้ไม่ได้เห็นไหม มันเท่าเทียมกันระหว่างหลงกับรู้สึกตัว ระหว่างโลภกับไม่โลภ ระหว่างโกรธกับไม่โกรธมันเท่าเทียมกันนะ มันสอนสภาวะธรรมที่เท่าเทียมกันคือสอนไตรลักษณ์นั่นเอง
ในที่สุด จิตเราจะเกิดปัญญาเกิดความรู้รวบยอดเห็นขึ้นมาเลย ทั้งจิตทั้งที่เป็นกุศลและที่เป็นอกุศลนี้ล้วนแต่ไม่เที่ยงล้วนแต่บังคับไม่ได้ ในที่สุดเราก็จะเข้าใจว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นสิ่งนั้นดับไป ไม่มีอะไรที่เกิดแล้วไม่ดับไม่มีอะไรที่เราบังคับได้ มีเหตุมันก็เกิดหมดเหตุมันก็ดับตัวตนที่แท้จริงของเราไม่มี ตรงนี้จิตเราจะรวมเข้าอัปปนาสมาธิตรงนี้เข้าสมาธิแล้ว
พอจิตรวมเข้ามาในอัปปนาสมาธิจิตจะเห็นสภาวะธรรมเกิดดับขึ้นสองขณะบ้างสามขณะบ้าง แต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนที่ปัญญากล้าเห็นสองขณะเท่านั้น ตรงนี้เขาเรียกว่า สัจจานุโลมิกญาณ จิตคล้อยตามอริยสัจคล้อยตามอะไรคล้อยตามทุกข์นั่นเองก็จะรู้ว่าสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นนี้คือตัวทุกข์ แต่ว่าจิตไม่ไปเกลียดทุกข์มันนะ จิตจะมีขันติคือความอดทนต่อทุกข์ และมีความเป็นกลางอย่างแท้จริงเลย เรียกว่ายอมรับความจริงแล้วว่า ทุกข์มันเกิดขึ้นแล้วทุกข์มันดับ
ทุกข์มันเกิดแล้วทุกข์มันดับ นอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรเกิดดับเลย นี่ยอมรับความจริงจนหมดความดิ้นรนที่จะหนีทุกข์ ถัดจากนั้น จิตจะปล่อยวางความยึดถือกองทุกข์หรือปล่อยวางความยึดถือกายยึดถือใจนี้เอง แล้วทวนกระแสเข้ามาหาธาตุรู้ อาสวะกิเลสที่ห่อหุ้มธาตุรู้อยู่นี้จะถูกอริยมรรคแหวกออก ฉะนั้นเวลาจิตหลุดพ้น ในพระไตรปิฎกท่านจึงใช้คำว่า จิตหลุดพ้นจากอาสวะเพราะความไม่ยึดมั่น คำในพระไตรปิฎกสำคัญนะไม่มีคลาดเคลื่อนเลยน่าอัศจรรย์ที่รักษากันมาได้ อาสวะกิเลสนี้แหละห่อหุ้มจิตเอาไว้ อาสวะกิเลสนี้แหละห่อหุ้มจิตเอาไว้ พอจิตรู้แจ้งอริยสัจอย่างสมบูรณ์ คือรู้ว่าขันธ์ทั้งปวงเป็นกองทุกข์ล้วนๆแล้วจิตก็จะหมดความยึดถือขันธ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือความยึดถือจิต แล้วหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสประหนึ่งลูกไก่ที่โตเต็มที่แล้วเจาะทำลายเปลือกไข่ออกมาสู่โลกภายนอกอันกว้างขวาง หากเมื่อใด จิตปล่อยวางจิต จิตก็จะปล่อยวางขันธ์และโลกได้ทั้งหมด และไม่ยึดถืออะไรในโลกอีกเหมือนคนขายลูกโป่งสวรรค์ เขาใช้มือข้างเดียวกำเชือกไว้ก็สามารถกุมลูกโป่งสวรรค์ได้ทั้งหมด แค่แบมือเดียวลูกโป่งสวรรค์ก็ถูกปล่อยทิ้งทั้งหมดในพริบตาเดียว คนและสัตว์ทั้งหลายไม่รู้ว่ากายกับใจเป็นทุกข์แต่สำคัญผิดและยึดถือว่ากายกับใจคือตัวเราและคิดว่ากายกับใจเป็นสมบัติของเรา ไม่ได้เป็นสมบัติของโลก ทั้งยังคิดว่ามันเป็นตัวดีเป็นตัววิเศษที่จะนำความสุขมาให้เราได้ จึงเกิดความรักความหวงแหนกายนี้ใจนี้ อยากให้มันมีความสุขเห็นไหมเพราะไม่รู้ความจริงของทุกข์ ไม่รู้ความจริงของกายของใจ จึงเกิดตัณหาอยากให้มันสุข พออยากให้มันสุขมีตัณหาใจก็ดิ้นรนใหญ่เลยคือดิ้นรนแสวงหาความสุขให้กายนี้ใจนี้ ดิ้นรนที่จะให้กายนี้ใจนี้พ้นจากความทุกข์ ดิ้นรนอย่างนี้ทั้งวันทั้งคืน แต่ยิ่งดิ้นรนก็ยิ่งเกิดความทุกข์ตัณหาจึงทำให้เกิดความทุกข์ซ้ำเติมจิตใจเข้ามาอีกชั้นหนึ่ง นอกเหนือจากความทุกข์ตามธรรมดาของขันธ์ที่มีอยู่ตั้งแต่มีขันธ์แล้ว ดังนั้นความไม่รู้ทุกข์ก็ทำให้เกิดตัณหา นี่แหละสังสารวัฏอยู่ตรงนี้เองคือ เพราะมีอวิชชาหรือเพราะความไม่รู้จริงของทุกข์จึงเกิดตัณหา และเพราะมีตัณหาขึ้นมาจึงเกิดทุกข์ ความจริงของทุกข์ก็คือ กายนี้ใจนี้ไม่ใช่ตัวเราหรอก มันคือตัวทุกข์ มันคือสมบัติของโลก มันคือธาตุ คือขันธ์ ทั้งกายทั้งใจคือธาตุนะ ใจก็เป็นธาตุอย่างหนึ่ง เรียกว่ามโนธาตุ วิญญาณธาตุ เป็นธาตุไม่มีตัวเรา อันนี้ต้องเห็นด้วยสติ สัมมาสมาธิและปัญญาแทงทะลุเข้าไปเห็นจริงๆ ไม่ใช่คิดเอา ถ้าคิดเอาปล่อยวางไม่ได้ หน้าที่ของเราคือหมั่นรู้กายรู้ใจ รู้กายรู้ใจ สติปัญญาก็จะแก่รอบขึ้นมา หัดใหม่ๆเราก็จะเห็นว่า ถ้าเกิดความอยาก เกิดความยึด จิตจะทุกข์ ถ้าไม่อยาก ไม่ยึด จิตจะไม่ทุกข์ นี่นึกว่ารู้อริยสัจแล้วใช่ไหม ไม่รู้หรอก เพราะจิตยังมีสองชนิด คือจิตที่ทุกข์กับจิตที่ไม่ทุกข์ กายยังมีสองชนิด คือกายที่ทุกข์กับกายที่ไม่ทุกข์ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้น ท่านสอนว่า ขันธ์ห้าเป็นทุกข์ กายนี้เป็นทุกข์ล้วนๆ จิตนี้เป็นทุกข์ล้วนๆ มีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อย ไม่ใช่ทุกข์บ้างสุขบ้าง อันเป็นความเห็นผิดของเรา แต่เพราะเราเห็นปฏิจจสมุปบาทหรือเห็นอริยสัจได้ครึ่งท่อน คือเราเห็นได้แค่ว่าถ้ามีความอยาก มีความยึดจิตจะทุกข์ขึ้นมา นี่ยังไม่รู้แจ้ง แต่ถ้าเรารู้กายรู้ใจมากเข้ามากเข้า เราจะรู้ว่ากายกับใจนี้แหละคือตัวทุกข์ ไม่ใช่ตัวเรา พอรู้อย่างนี้มันจะเกิดสภาวะอันหนึ่ง เรียกว่า ปฏินิสสัคคะ การสลัดคืน คืนกายคืนใจให้กับโลกเขา หมดความยึดถือ พอคืนกายคืนใจให้กับโลก ต่อไปนี้ตัณหาจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว เพราะไม่มีกายมีใจที่จะต้องสงวนรักษาอีกต่อไป ดังนั้นถ้ารู้ทุกข์แจ่มแจ้งก็เป็นอันละสมุทัยโดยอัตโนมัติ เมื่อก่อนหลวงพ่อเคยสงสัยนะ ว่าทำไมพระพุทธเจ้าทรงสอนอริยสัจกลับข้าง ทำไมท่านไม่เริ่มจากสมุทัยก่อน มีสมุทัยแล้วก็เกิดทุกข์ ต่อมาไปเป็นนักวิเคราะห์ ก็เลยนึกว่าท่านยกทุกข์ขึ้นมาก่อน เพราะทุกข์เป็นตัวปัญหา สมุทัยเป็นสาเหตุ นี่มองแบบนักวิเคราะห์ เอาความคิดไปใช้นั่นแหละ แต่ความจริงพระพุทธเจ้าท่านสอนอริยสัจตามลำดับของการปฏิบัติ ลำดับของการปฏิบัติคือให้รู้ทุกข์ต่างหากล่ะ ไม่ใช่ให้มุ่งไปละสมุทัย หรือมุ่งไปทำนิโรธให้แจ้ง หรือมุ่งไปทำอริยมรรคให้เกิด ให้รู้ทุกข์ ท่านสอนเพื่อการปฏิบัติ ธรรมะของท่านสอนเพื่อเอามาปฏิบัติ ไม่ได้สอนเพื่อเอามาเรียนหรือเอามาคิดเล่นโกโก้ ไม่ได้เอามาวิเคราะห์เล่นโกโก้ เพราะฉะนั้นท่านเริ่มจากทุกข์นั่นถูกต้องแล้ว เพราะท่านให้รู้ทุกข์ การปฏิบัติคือการรู้ทุกข์ คือรู้กายรู้ใจนั่นเอง ถ้ารู้ไม่ถูกก็หลงไปสองทาง หลงไปเหอไปคิด กับเผลอไปเพ่งเอาไว้กำหนดไว้บังคับไว้สุดโต่งสองข้างถ้ารู้ถูกต้องเรียกว่าทางสายกลางคือรู้กายรู้ใจตรงตามความเป็นจริง เมื่อรู้ตรงตามความเป็นจริงกายกับใจจะแสดงไตรลักษณ์ให้ดู ถ้ากายกับใจไม่แสดงไตรลักษณ์ใช้ไม่ได้ อย่างบางคนทำจิตหลวงพ่อทำให้ดู พวกที่ดูเป็นดูไว้ ดูระดับนี้นะ จะเห็นสิ่งอื่นเป็นไตรลักษณ์หมดเลยยกเว้นจิต จิตเที่ยงรู้สึกไหม จิตคงที่ตลอด กี่วันกี่คืนจิตก็คงที่ตลอด สิ่งอื่นหลอกที่ไม่เที่ยงจิตเที่ยง อย่างนี้ละสักกายทิฏฐิไม่ได้จริงหรอก แต่วิธีที่จะปฏิบัติเข้าทางสายกลางที่ถูกนะ รู้ตรงที่ผิดไว้ หัดรู้สภาวะไปเรื่อยๆ เผลอเป็นอย่างนี้เพ่งเป็นอย่างนี้ โลภโกรธหลงเป็นอย่างนี้รู้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวสติตัวจริงเกิด จะเข้าทางสายกลางเอง ทางสายกลางนี้ไปจงใจเข้าไม่ได้หรอกเพราะเราไม่รู้ว่ากลางอยู่ตรงไหน บางคนพยายามหาจุดที่เป็นกลางนะ คิดว่ากลางต้องอยู่กลางหน้าอกแน่ หรืออยู่กลางหน้าผาก นั่นมันกลางอะไรก็ไม่รู้ นั่นมันกลางกายนะหรืออยู่เหนือสะดืออยู่อะไรอย่างนี้ไม่ใช่ กลางไม่ได้เข้าอย่างนั้น ถ้ามีสติที่แท้จริงเมื่อไหร่จิตก็จะเข้าทางสายกลางเมื่อนั้นแหละ จิตจะมีสติได้เมื่อมันรู้จักสภาวะ ดังนั้นให้หัดรู้สภาวะไปหัดรู้ ดูท้องพองยุบไปก็ได้ เห็นไปเลยว่ารูปมันเคลื่อนไหวใจเป็นคนดู รูปมันเคลื่อนไหวใจเป็นคนดูไม่ใช่คิดนะต้องรู้สึกเอา วิปัสสนาไม่ใช่คิดนะบางคนชอบคิดเช่น โกรธขึ้นมาขณะที่โกรธ จิตเป็นอกุศล ตรงที่รู้ว่าโกรธนี่เป็นกุศล ตรงนี้ปฏิบัติเสร็จแล้วถัดจากนั้นเริ่มผิดอีกแล้วเช่นบริกรรมโกรธหนอโกรธหนออะไรนี่นะตรงนี้คิดนะจิตที่รู้กับจิตที่คิดเป็นคนละดวงกันตรงที่จิตคิดนี่ตกจากวิปัสสนาแล้ว การอ่านในเรื่องของวิธีการปฏิบัติธรรมในส่วนของที่เป็นหลักการปฏิบัติธรรมก็ได้จบสิ้นแต่เพียงเท่านี้ ผู้อ่านหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผู้ฟังทุกท่านนักปฏิบัติทุกท่านที่ได้ฟังวิธีการปฏิบัติธรรม จะสามารถนำความรู้ที่ได้จากการฟังนำไปปฏิบัติจนเกิดความเจริญก้าวหน้าของแต่ละท่านแต่ละขั้นตามลำดับยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอจบการอ่านแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ